สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูล เราเริ่มต้นกันที่ อย่างเป็นทางการฟลอเรนเวียตมาแล้วเปิดตัวซบลิเวอร์พูลนะครับค่าตัวเป็นสถิติใหม่ สิ้นสุดการรอคอยเซ็นซบหงแดงอย่างเป็นทางการ สิ้นสุดการรอคอยนะครับสำหรับสาวกเดอะค็อปพาล่าสุดนะครับฟลอเรนเวียตเปิดตัวในชุดยูนิฟอร์มลิเวอร์พูลอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากย้ายมาจากเลเวอร์คูเซ่นด้วยค่าตัวเป็นสถิติใหม่สโมสร ลิเวอร์พูลนะครับสโมสรแชมป์พรีเมียร์อังกฤษประกาศเซ็นสัญญาพร้อมเปิดตัวฟลอเรนเวียตสตาร์ตัวรุกทีมชาติเยอรมนีที่ย้ายจากไปเลเวอร์คูเซ่น อย่างเป็นทางการเมื่อวันศุกร์ที่ 20 มิถุนายนที่ผ่านมา ดาวเตะจอมเทคนิคในวัย 22 ปีจรดประกาศสัญญาค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์เป็นระยะเวลา 5 ปี หรือจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี 2030 ส่วนค่าตัวในการย้ายทีมอยู่ที่ 100 ล้านปอนด์ประมาณ 4,400 ล้านบาทบวกโบนัส 16 ล้านปอนด์ประมาณ 704 ล้านบาทซึ่งถือเป็นสถิติซื้อนักเตะแพงที่สุดในประวัติศาสตร์สโมสรนะครับ เราไปฟังบทสัมภาษณ์ของฟลอเรนเวียตกันหน่อยนะฮะ เป็นบทสัมภาษณ์แรกในฐานะนักเตะหงแดง โดยลั่นวาจาไม่ได้มาเล่นๆเป้าหมายคือการคว้าถูกแชมป์ ประกาศกล่าวเป้าหมายสูงสุดคือคว้าแชมป์ทุกรายการและในทุกๆปี ในที่สุดก็ได้ฟังสโมสรลิเวอร์พูลเปิดตัวบทสัมภาษณ์แรกอย่างเป็นทางการของฟลอเรนเวียตเพลย์เมเกอร์อัจฉริยะคนใหม่แกะกล่องเจ้าตัวได้เปิดใจถึงความรู้สึกสุดภาคภูมิใจหลังการย้ายทีมเสร็จสิ้นสมบูรณ์พร้อมประกาศเป้าหมายสุดทะเยอทะยานที่ทำเอาเหล่าสาวกเดอะค็อปทั่วโลกต้องตื่นเต้น ผมมีความสุขและภาคภูมิใจมากจริงๆในที่สุดมันก็สำเร็จ ผมรอคอยมานานมากแล้วเวียตเริ่มต้นด้วยรอยยิ้ม แน่นอนว่าผมตื่นเต้นมากที่จะได้ผจญภัยครั้งใหม่นี่คือสิ่งสำคัญสำหรับผม คือการได้ทำอะไรที่แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิงเพื่อออกจากบุนเดสลีกาและย้ายมาเล่นในพรีเมียร์ลีก ดาวเตะทีมชาติเยอรมนีได้ประกาศจุดยืนอย่างชัดเจนว่าเขาไม่ได้ย้ายมาเพื่อหาความสนุกแต่มาเพื่อไล่ล่าความสำเร็จ ผมไม่ได้มาเล่นเอาสนุกที่นี่ผมแค่อยากจะประสบความสำเร็จบางอย่างและมอบสิ่งที่แฟนๆสมควรได้รับให้กับพวกเขาผมได้คุยกับผู้เล่นบางคนที่เคยเล่นในพรีเมียร์ลีกและพวกเขาก็บอกกับผมว่าที่นี่สมบูรณ์แบบสำหรับผม ผมตั้งตารอที่จะได้ลงเล่นเกมแข่งขันจริงๆและเมื่อถูกถามถึงเป้าหมายกับสโมสรใหม่เวียตก็ได้ให้คำตอบที่ทรงพลังและชัดเจนที่สุดซึ่งเป็นการประกาศศักดาถึงความทะเยอทะยานอันแรงกล้าของเขาผมอยากคว้าแชมป์ทุกๆรายการในทุกๆปีเขากล่าวอย่างหนักแน่นเมื่อฤดูกาลที่แล้วเราคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาได้ดังนั้นเป้าหมายของผมก็คือการคว้าแชมป์อีกครั้งและไปให้ได้ไกลกว่านี้ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกผมมีความทะเยอทะยานมากจริงๆผมแทบรอไม่ไหวแล้วที่จะลงเล่นให้กับสโมสรแห่งนี้ คำประกาศกร้าวของฟลอเรนเวียตแสดงเห็นถึงทัศนะของผู้ชนะและความมุ่งมั่นอันแรงกล้าที่พร้อมจะเข้ามาเป็นกำลังสำคัญในการพาลิเวอร์พูลไล่ล่าความสำเร็จในยุคใหม่สาวกเดอะค็อปคงอดใจรอชมฝีเท้าของเขาในสนามไม่ไหวแล้วนะฮะ ยินดีต้อนรับนะครับสำหรับฟลอเรนเวียตนะครับตอบโจทย์ทุกอย่างเลยนะฮะสำหรับแนวรุกของเรานะครับแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นดีลที่ทำให้แฟนหงส์เดอะค็อปทั่วโลกมีความสุขนะครับแล้วก็ปิดดีลกันต่อเลยกับมิลอสเคอร์เกสนะครับก็เพิ่งปิดดีลกันไปในค่ำคืนที่ผ่านมานะครับต่อไปก็เป็นตำแหน่งกองหน้าหมายเลข9นะครับแล้วก็มีกองหลังเพิ่มอีกนะครับตลาดการสแกนนักเตะซัมเมอร์นี้ของลิเวอร์พูลนะฮะโหดสุดๆไปเลยต้องยกความดีความชอบให้กับริชาร์ดฮิวกันเลยทีเดียวนะฮะจวด วันของหงแดงลิเวอร์พูลตกลงคว้ามิลอสเคอร์เกสจากบอร์นมัธค่าตัว 40 ล้านปอนด์ หงมารัวๆโรมาโน่คอนเฟิร์ม here we go here we go แล้วนะครับหลังจากปิดดีลฟลอเรนเวียตไม่ทันไรลิเวอร์พูลได้บรรลุข้อตกลงในการคว้าตัวมิลอสเคอร์เกสแบ็กซ้ายทีมชาติฮังการีจากสโมสรบอร์นมัธเรียบร้อยแล้วนะครับ ด้วยค่าตัว 40 ล้านปอนด์หรือราว 1,840 ล้านบาทนะครับ เดี๋ยวนี้ถือว่าเป็นการเสริมแกร่งครั้งสำคัญในแนวรับของหงแดงลิเวอร์พูลโดยตามรายงานของฟาบริซิโอ โรมาโนระบุว่าแข้งในวัย 20 ปีตอบรับโปรเจกต์ของลิเวอร์พูลมาตั้งแต่ 2 เดือนก่อน ซึ่งเป็นช่วงที่สื่อเริ่มรายงานถึงความสนใจของทีมดังแห่งถิ่นแอนฟิลด์เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา เคอร์เกสนะครับเป็นที่จับตามองจากผลงานอันโดดเด่นกับบอร์นมัธในฤดูกาลล่าสุดโดยมีจุดเด่นในเรื่องของความเร็วการเติมเกมรุกและความแข็งแกร่งทางกายภาพจนถูกยกให้เป็นหนึ่งในแบ็กซ้ายอนาคตไกลของพรีเมียร์ลีก การย้ายทีมครั้งนี้จะทำให้ลิเวอร์พูลนะฮะมีตัวเลือกคุณภาพเพิ่มขึ้นในตำแหน่งฟูลแบ็กเพื่อป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกและแย่งชิงโทรฟี่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาล 2025-2026 ภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอ สล็อตนะครับ ยินดีต้อนรับอีกคนหนึ่งนะฮะมิลอสเคอร์เกสนะครับปิดเดียวอย่างเป็นทางการ here we go นะครับก็น่าจะมาตรวจร่างกายกันในสัปดาห์นี้นะครับรอดูนะครับชูเสื้ออย่างเป็นทางการส่วนเวียดนั้นเรียบร้อยไปแล้วต่อไปน่าจะเป็นเป้าหมายในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กนะครับเข้ามาแทนที่เจอรอยคอนซ่าแล้วก็กองหน้าหมายเลข9นะครับแทนที่นุนเยสซึ่งมีข่าวว่าย้ายออกแน่นอนนะฮะ ตลาดซัมเมอร์นี้สุดๆไปเลยสำหรับหงแดง มีย้ายออกก็ต้องย้ายเข้านะครับน่ากังวลกูรูชี้ชัด หงแดงมีโอกาสเสียโคนาเต้หลังหมดสัญญา แกมเบอร์รี่นะครับนักข่าวคนดังจาก TBR Football ออกมาเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลอยู่ในสถานการณ์ที่น่ากังวลเกี่ยวกับสถานการณ์อนาคตของอิบราฮิมาโกนาเต้เซนเตอร์แบ็กชาวฝรั่งเศสที่เหลือสัญญาฉบับปัจจุบันเพียงแค่12 เดือนเท่านั้นนะฮะ ปากกันหลังในวัย 26 ปียังไม่มีวี่แววใดๆเลยนะฮะที่จะแสดงถึงการต่อสัญญาฉบับใหม่ โดยหงแดงเพิ่งเซ็นสัญญากับผู้เล่นใหม่อย่างเจมี่ฟิมปงฟอเรนเวียตและมิลาเคอร์เกส แต่ก็ยังมีความกังวลเกี่ยวกับอนาคตของโกนาเต้ซึ่งเป็นผู้เล่นคนสำคัญที่มีบทบาทช่วยทีมประสบความสำเร็จในฤดูกาลที่ผ่านมา ขณะเดียวกันลิเวอร์พูลยังไม่สามารถบรรลุข้อตกลงในการต่อสัญญาฉบับใหม่กับโกนาเต้ได้เลยซึ่งสถานการณ์นี้ทำให้พวกเขาเริ่มวิตกกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์ของแข้งเฟรนช์แมนซึ่งมีโอกาสนะครับที่จะย้ายออกไปแบบไม่มีค่าตัวซึ่งมันก็จะตามรอยเทนต์อเล็กซานเดอร์โนที่ย้ายไปสู่เรอัลมาดริด เบลลี่กล่าวว่าลิเวอร์พูลยังคงพยายามมองหาผู้เล่นแนวรับคนใหม่มาตลอดแม้ก่อนจะตัดสินใจปล่อยตัวจาเรลคอนซ่าออกจากทีมแต่สถานการณ์ของโกนาเต้ยังคงเป็นอุปสรรคสำคัญที่ทำให้กระบวนการการเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ที่แอนฟิลด์ไม่เป็นไปตามแผนที่วางเอาไว้ ทางสโมสรพยายามอย่างหนักนะครับในการเจรจาข้อตกลงใหม่กับโกนาเต้เพราะพวกเขารักในคุณภาพของนักเตะคนนี้และเขาก็แสดงให้เห็นถึงพัฒนาการนี้อย่างตรงกับความคาดหวังของทีม อย่างไรก็ตามเรอัลมาดริดปารีสแซงต์แชร์แมงและ อัลอิลาสนะครับจากซาอุดิอาระเบีย กำลังให้ความสนใจที่จะคว้าตัวโกนาเต้ไปร่วมทีม หลังจากการสูญเสียอเล็กซานเดอร์โนโดยไม่ได้รับผลตอบแทนที่คุ้มค่าลิเวอร์พูลแสดงความกังวลว่าอาจจะต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ซ้ำรอยอีกครั้งหากโกนาเต้ตัดสินใจย้ายออกไปแบบไม่มีค่าตัวนะฮะโดยเฉพาะเมื่อมาดริดเป็นหนึ่งในทีมที่กำลังจับตาดูสถานการณ์ของเขาอย่างใกล้ชิดสำหรับโกนาเต้นะครับย้ายจากอาบาเลซิกมาเล่นกับลิเวอร์พูลด้วยค่าตัว 35 ล้านปอนด์เมื่อปี 2021 โดยลงเล่นรวมทุกรายการไป 132 เกมซัดไป 5 ประตูนะฮะ ก็ต้องบอกว่ามีความเสี่ยงเลยนะครับเหลือสัญญาอีกเพียงแค่ 12 เดือนนะฮะ เรอัลมาดริดเนี่ยจอบแล้วจอบอีกพี่น้องเอ้ย ของจริงโฟเดนการันตีเกฮีเป็นสุดยอดผู้นำในแนวรับฟิลโฟเดนนะครับจอมทัพทีมชาติอังกฤษของแมนซิตี้ได้แสดงความคิดเห็นว่ามาร์คเกฮีกองหลังเพื่อนร่วมชาติของคริสตัลพาเลซเป็นหนึ่งในสุดยอดผู้นำในแนวรับหลังเคยได้ร่วมงานกันมาในทัพสิงโตคำรามอังกฤษนะฮะ ปัจจุบันลิเวอร์พูลนะครับกำลังเพิ่มความสนใจในตัวมาร์คเกฮีอย่างจริงจังหลังจากบรรลุข้อตกลงปล่อยตัวจาเรลคอนซ่า ไปให้กับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นโดยค่าตัว 30 ล้านปอนด์โดยกัปตันทีมพาเลซเป็นเป้าหมายอันดับที่ 1 ที่หงแดงต้องการตัวเข้ามาทดแทน ขณะเดียวกันครับหากลิเวอร์พูลปล่อยควอนซาเสร็จสิ้นจะทำให้พวกเขาเหลือกองหลังเพียงแค่ 3 ราย ประกอบไปด้วยเวอร์จิล ฟานไดค์ โจโกเมส และอิบราฮิมาโกนาเต้ซึ่งคาดการณ์ว่าการคว้าตัวเกฮีเข้ามานั้นจะทำให้กุนซืออาร์เนอร์สล็อตมีขุมกำลังที่พร้อมใช้งานในซีซั่นหน้า ย้อนกลับไปนะครับในศึกยูโร 2024 ที่ผ่านมานะครับโฟเดนก็กล่าวชื่นชมเกฮีตลอดทั้งทัวร์นาเมนต์แมตช์โดยระบุว่าเขาเป็นผู้นำอย่างแท้จริงผมรู้จักเขาเป็นอย่างดีจากการที่ได้เล่นกับเขาและเขาก็ไม่ได้หวั่นไหวกับอะไรเลยผมรู้สึกว่าเขาเข้ามาอยู่ในทีมและแสดงให้เห็นถึงคุณภาพของเขา อย่างไรก็ตามโฟเดนไม่ใช่คนเดียวนะครับที่ชื่นชมความสามารถของมาร์คเกฮี โดยไมเคิลโอเว่นอดีตกองหน้าลิเวอร์พูลเคยถูกถามหลังจากที่ทีมชาติอังกฤษทำงานในศึกยูโร 2024 ว่าเขาคิดอย่างไรกับผลงานของปราการหลังพาเลซรายนี้ โอเว่นกล่าวว่าเขาพิสูจน์ให้เห็นในทัวร์นาเมนต์แมตช์นี้แล้วว่าเขาเก่งมากแค่ไหนกองหลังฝั่งซ้ายเป็นเหมือนทองคำในยุคสมัยนี้หลายทีมต้องการคว้าตัวเขาเขาพิสูจน์แล้วว่าเขาสามารถเล่นในระดับสูงได้ดังนั้นผมไม่สงสัยเลยว่าเขาจะสามารถเล่นให้กับสโมสรอย่างลิเวอร์พูล เกฮีนะครับเป็นกำลังสำคัญของพาเลซนับตั้งแต่ย้ายมาจากเชลซีในปี 2021 และเป็นแกนหลักในการพาพลพรรคดิเอโก้คว้าแชมป์เอฟเอคัพเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาซึ่งเจ้าตัวก็ยอมรับว่าอยากจะย้ายไปยังสโมสรระดับท็อปในอนาคต เกฮีกล่าวนะครับว่าผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการพยายามทำดีที่สุดเท่าที่จะทำได้เพื่อสโมสรฟุตบอลแห่งนี้ผมมาที่นี่ทุกวันและพยายามทำตัวเหมือนเดิมผมพยายามทำงานหนักและคุณรู้ไหมว่าสโมสรฟุตบอลแห่งนี้มอบสิ่งดีๆมากมายให้กับผม ผมยังอยู่ภายใต้สัญญากับสโมสรฟุตบอลแห่งนี้ดังนั้นผมจึงมุ่งเน้นไปที่สโมสรฟุตบอลแห่งนี้เสมอดังนั้นคุณรู้ไหมว่าสำหรับผมสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการทำดีที่สุดเท่าที่จะทำได้และดูว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรกองหลังเลือดผู้ดีกล่าวทิ้งท้าย เดอะคอปว่าไงฮามันแนะหงแดงจับน้องนุ่นสลับคู่แลกตัวอาวาเรส ดิมาฮามันนะครับอดีตกองกลางของลิเวอร์พูลอามันแนะนำว่าพลพรรคหงแดงควรพยายามดึงตัวจูเลียนอาวาเรสหัวหอกแอตแลนติโกมาดริดกลับมาค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกอีกครั้งและควรใส่ดาร์วินนูเยสกองหน้าจอมเฟือดเป็นส่วนหนึ่งของสัญญาในการย้ายสลับขั้วไปยังตราหมี ปัจจุบันนะครับลิเวอร์พูลกำลังมองหากองหน้าตัวเป้าคนใหม่เข้ามาลัดตะข่ายโดยอัลวาเรสเป็นหนึ่งในเป้าหมายที่ให้ความสนใจและในมุมมองของฮามันเชื่อว่าหงแดงควรจริงจังกับดีลนี้และส่งนูนเยสเป็นตัวแถม อดีตกองกลางชาวเยอรมันกล่าวว่าผมอยากเห็นจูเลียน อัลวาเรสย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลและผมคิดว่าการที่ดาร์วิน นูนเยสจะเป็นส่วนหนึ่งของดีลนี้คงจะสมเหตุสมผลมากผมคิดว่านูนเยสเหมาะกับแอตเลติโกมาดริด ในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าที่เล่นได้ดุดันซึ่งนั่นคือสิ่งที่ดิโก้ซิเมโอเน่นั้นต้องการ ส่วนอัลวาเรสจะเป็นการเสริมทัพที่ยอดเยี่ยมให้กับลิเวอร์พูลเขาเล่นภายใต้ร่มเงาของเออร์ลิง บลาวฮาแลนด์ที่แมนเชสเตอร์แต่กลับสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองในมาดริดได้อย่างมากมายเขาเป็นผู้นำแนวรุกยิงประตูและทำให้แนวรับที่เขาเล่นด้วยเจอปัญหาผมคิดว่าเขาจะเป็นการเซ็นสัญญาที่ยอดเยี่ยม มีข่าวลือเกี่ยวกับกองหน้าคนอื่นๆแต่ว่าอัลวาเรสจะเป็นการเสริมทัพที่ยอดเยี่ยมให้กับลิเวอร์พูลและนูนเยสอาจเป็นการเซ็นสัญญาที่ดีกว่าสำหรับแอตแลนติโก อย่างไรก็ตามนะครับซิเมโอเน่และเอนริเกเซเรโซประธานสโมสรแอตแลนติโกต่างก็มาพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าพวกเขาต้องการเก็บอัลวาเรสเอาไว้ในถิ่นริยัสแอร์โมเทลโปริตาโนต่อไปและหากจะปล่อยตัวออกไปก็ต้องได้ราคาที่ไม่ต่ำกว่า100ล้านปอนด์สำหรับลิเวอร์พูลนะครับนอกจากอัลวาเรสแล้วพวกเขายังให้ความสนใจดาวยิงรายอื่นๆอาทิเช่นอเล็กซานเดอร์อิซักของนิวคาสเซิลและเบนจามินเชสโกของอาร์บาเลซิกเช่นกันนะฮะ Domino Effect นะครับลิเวอร์พูลเอาจริงลากเกฮีพาเลตเดินเครื่องเจรจาหาตัวแทนดิโอมันเดเสียบแทนทันควันนะครับ ดิวต่อเนื่องเลยนะฮะ ลิเวอร์พูลจ้องคว้าตัวมาร์เกฮีกองหลังทีมชาติอังกฤษของพาเลตอย่างจริงจังแล้ว ตลาดการซื้อขายนักเตะพรีเมียร์ลีกเริ่มขยับตัวครั้งใหญ่สถานการณ์ของมาร์เกฮีประกันหลังคนสำคัญของคริสตัลพาเลซกำลังเป็นที่จับตามองอย่างใกล้ชิดหลังลิเวอร์พูลนะครับแสดงความสนใจอย่างจริงจังที่จะดึงตัวไปเสริมความแข็งแกร่งในแนวรับ ซึ่งการเคลื่อนไหวนี้ได้ส่งผลกระทบเป็นทอดๆทำให้ปราสาทเรือนแก้ว ต้องเดินเครื่องหาตัวแทนในทันทีโดยล็อกเป้าไปที่อุสมานดิโอมันเดกองหลังดาวรุ่งของสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับ หงส์แดงต้องการตัวเกฮีอย่างเร่งด่วนความสนใจของลิเวอร์พูลในตัวเกฮีนั้นร้อนแรงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญหลังจากมีรายงานว่าจาเรลคอนซ่ากำลังจะย้ายไปร่วมทีมเบเออร์เลเวอร์คูเซ่นทำให้เรชันฮิลผู้อำนวยการกีฬาของลิเวอร์พูลต้องเร่งหากองหลังคนใหม่เข้ามาแทนที่และเกฮีก็คือเป้าหมายหลักประกอบกับสถานการณ์สัญญาของนักเตะที่เหลืออีกเพียงแค่1 ปีและไม่มีท่าทีว่าจะต่อสัญญาฉบับใหม่ ทำให้พาเลซจำเป็นจะต้องขายกัปตันทีมของพวกเขารายนี้ออกไป ดีกว่าเสียฟรีในฤดูร้อนหน้าโดยคาดว่าค่าตัวจะอยู่ที่ราว 40-45 ล้านปอนด์นะฮะ พาเลซเล็งดิโอมานเดเสียบแทนคริสตัลพาเลซนะครับไม่ได้นิ่งนอนใจกับสถานการณ์นี้โดยมีรายงานที่ยืนยันโดยกูรูตลาดนักเตะอย่างฟาบริซิโอ โรมาโนว่าพวกเขาได้ระบุตัวอุสมานดิโอมันเดกองหลังในวัย 21 ปีของสปอร์ติ้งลิสบอนเป็นเป้าหมายอันดับที่ 1 ที่จะเข้ามาแทนที่เกฮี รายงานระบุว่าพาเลซได้ยกระดับความสนใจด้วยการเข้าสู่การเจรจาอย่างเป็นทางการแล้วกับสโมสรดังของโปรตุเกสและการพูดคุยก็ดำเนินไปได้ด้วยดีโดยโอลิเวอร์ การ์ดเนอร์ผู้จัดการทีมของพาเลซได้ให้ไฟเขียวกับการซื้อตัวครั้งนี้แล้วแม้ว่าดิโอมันเดจะมีค่าสัญญาสูงถึง 68 ล้านปอนด์แต่คาดว่าสปอร์ติ้งพร้อมที่จะเจรจาในราคาที่ต่ำลงโดยอาจตกลงกันได้ที่ประมาณ 40 ล้านปอนด์ซึ่งเป็นตัวเลขที่ใกล้เคียงกับที่พาเลซคาดว่าจะได้รับจากการขายเกฮีพอดิบพอดี สถานการณ์นี้จึงเปรียบเสมือนโดมิโนที่รอวันล้มหากลิเวอร์พูลปิดดีลคว้าเกฮีได้สำเร็จก็แทบจะการันตีได้ว่าคริสตัลพาเลซจะนำเงินก้อนนั้นไปปิดดีลคว้าตัวดิโอมันเดมายังถิ่นเซลเฮิร์ตพาร์คทันทีแฟนบอลต้องจับตาดูการเคลื่อนไหวของทั้งสองสโมสรอย่างใกล้ชิดนะครับ ด่วนโรมาโน่มาแล้วศึกสามเศร้าพรีเมียร์ลีกโรมาโน่คอนเฟิร์มนะครับลิเวอร์พูลเปิดฉากคุยเอเย่นเอเกติเก้ดาวยิงร่างยักษ์แย่งตัวกับเชลซีและแมนยู โรมาโน่ยืนยันเองกูรูตลาดการนักเตะชี้ลิเวอร์พูลได้เปิดฉากพูดคุยกับเอเย่นของฮูโก้เอเกติเก้แล้ว ตลาดการซื้อขายนักเตะของลิเวอร์พูลยังคงเดือดไม่หยุดนะฮะหลังจากเดินหน้าเสริมทัพอย่างดุดันล่าสุดฟาบริซิโอ โรมาโน่กูรูข่าวการย้ายทีมเบอร์หนึ่งของโลกได้ออกมาเปิดเผยชื่อเป้าหมายของกองหน้ารายใหม่ที่น่าจับตามองนั่นก็คือฮูโก้เอเกติเก้ดาวยิงร่างยักษ์จากไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตและงานนี้ไม่ง่ายเพราะต้องเปิดศึกแย่งตัวกับคู่แข่งร่วมลีกอย่างเชลซีและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด การเคลื่อนไหวครั้งนี้นะครับมีขึ้นหลังจากอนาคตของดาร์วิน นูเยสและลุยดิอาร์ตในถิ่นแอนฟิลด์ยังคงไม่แน่นอนโดยเฉพาะในรายของนูเยสที่โรมาโน่เชื่อว่ามีโอกาสสูงมากที่จะย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ทำให้ลิเวอร์พูลต้องเร่งหากองหน้าตัวเป้าคนใหม่เข้ามาเสริมคม ชื่อที่ผมสามารถเอ่ยถึงสำหรับลิเวอร์พูลยังคงเป็นฮูโก้เอเกติเก้โรมาโน่กล่าวผ่านพอดแคสต์ Give Me Sport ผมว่าดาร์วิน นูนเยสจะย้ายออกไปในช่วงซัมเมอร์นี้แน่ และสำหรับเอเกติเก้นี่อาจเป็นความเป็นไปได้ที่จะย้ายไปยังลิเวอร์พูลกูรูชื่อดังยังเปิดเผยอีกด้วยว่าการแย่งชิงลายเซ็นของดาวยิงชาวฝรั่งเศสรายนี้กำลังเข้มข้นอย่างหนักลิเวอร์พูลได้พูดคุยกับเอเย่นแล้วเช่นเดียวกันแต่เชลซีก็เคยโทรหาเมื่อ2สัปดาห์ก่อน และแมนยูก็ติดต่อกับเอเย่นในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา เพื่อทำความเข้าใจในสถานการณ์ เอกิติเก้นะครับซึ่งได้รับการยกย่องว่าเป็นกองหน้าระดับสูงมีโปรไฟล์ที่น่าสนใจอย่างยิ่ง ด้วยความสูงถึง6 ฟุต 3 นิ้วมีความเร็วและความสามารถในการจบสกอร์ที่น่าประทับใจกับทีมในบุนเดสลีกา ทำให้เขาเป็นที่ต้องการของหลายสโมสรชั้นนำทั่วยุโรปนะครับต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดแล้วแหละครับว่าศึกสามเศร้าครั้งนี้จะจบลงอย่างไรและสโมสรใดจะสามารถคว้าตัวฮูโกเอกิติเก้ไปครอบครองได้สำเร็จนะครับ นี่คือสรุปการลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 21 มิถุนายนนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ